สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ตอนนี้นะคะคุณแม่ก็อยู่ในโกดังค่ะกำลังที่จะทำความสะอาดบ้านนะคะ ปัดกวาดเช็ดถูนะคะ เหมือนเดิมค่ะนะคะ อยู่ในรถบ้านหรือว่าอยู่ในโกดังนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ คุณแม่ก็ต้องปัดกวาดนะคะทำความสะอาดเนาะ เมื่อกี้นะคะ คุณแม่ก็ได้กวาดไปแล้วนะคะ และตอนนี้กำลังจะถูค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดบ้านไปด้วยกันนะคะ เหมือนการออกกำลังกายเลยค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะสะดวกแล้วนะคะ เพราะว่าคุณแม่ไปซื้อนะคะ ไม้ถูพื้นมาแล้วนะคะ คุณพ่อไปข้างนอกนะคะ เราสองคนยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวคุณพ่อกลับมานะคะ ค่อยกินพร้อมกัน ตอนนี้ถูบ้านรอคุณพ่อไปก่อน เหมือนออกกำลังกายเลยค่ะท่านผู้ชม ที่อยู่ของเราสองคนตายายนะคะ ที่อยู่ของเราสองคนตายายก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะมีห้องน้ำมีห้องครัวนะคะ มีตู้เสื้อผ้าค่ะ นี่ตู้เสื้อผ้า นะคะ แล้วก็จะมีมุมนะคะ ที่นั่งของคุณแม่ตรงนี้ค่ะ นี่ว่างๆคุณแม่ก็อาจจะนั่งตรงนี้นะคะ บางทีเนาะ อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เสร็จก็จะมีลำโพงเล็กๆนะคะ ไว้ซ้อมร้องเพลงอะไรเงี้ยเนาะ เพื่อ หาความรู้ ใส่ตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ยามว่างนะคะ นั่งเล่นกีตาร์บ้างตรงนี้ค่ะ เนาะ ไม่มีอะไรมากค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ คุณพ่อก็จะ ทำไอ้นี่ค่ะ อุดเขาเรียกว่าอุดตาม ร่องนะคะ ปูนนะคะ ตามร่องตามรูค่ะ ที่มันรอบๆโกดังเนี่ยค่ะ ป้องกันงูเข้าบ้านเนาะ แล้วก็ จะมาทำในส่วนของกรงหมาค่ะเนาะ อย่างที่บอกคุณพ่อนะคะ ก็ได้เอาตะข่ายนะคะ อันเก่านะคะ จากบ้านหลังนู้นมา ก็เดี๋ยวจะเอามาติดกรงหมา นะคะ น้องอาตานะคะคุณผู้ชมโอเคยังไงก็ดูไปพร้อมกันนะคะ ตอนนี้ถูบ้านก่อน รอยเท้าขันห้าเยอะเลยค่ะท่านผู้ชม โอเคค่ะ คุณแม่นะคะก็ได้ถูนะคะในส่วนของ พื้นที่นะคะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ห้องครัวก็เสร็จแล้วนะคะนี่แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ ก็จะกินข้าวก่อนเพราะว่าได้ยินเสียงคุณพ่อมาแล้วนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวคุณแม่ก็จะล้างจานนะคะ แล้วก็เดี๋ยว จะมา ช่วยนะคะ คุณพ่อในด้านอื่นๆแล้วก็วันนี้ก็จะออกไปด้านนอกค่ะเนาะไปเก็บไปกวาดขยะค่ะด้านนอก เพราะว่า วันนี้ทั้งวันนะคะ รู้สึกว่ามันจะมีแดดนะคะ แล้วก็ น้ำนะคะ บางที่มันก็แห้งแล้วนะคะ ก็บางที่ก็ยังไม่แห้ง แต่ว่าในส่วนที่ แห้งแล้วนะคะ หรือว่ามีขยะหรือว่าอะไรเงี้ย เราก็ต้องไปเก็บไปกวาดทำความสะอาดค่ะ นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามากินข้าวเช้าด้วยกันนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าก่อนจะกินข้าวนะคะ จะให้ท่านผู้ชมได้ดูอะไรภายใน บ้านนะคะ หลังน้อยของเราสองคน ตายายก่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่นอนนะคะ เราสองคนตายายนะคะ ซึ่งเตียงนะคะ เราก็จะเอามาจากบ้านหลังนู้นค่ะ เอามาปูนะคะ นอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆนะคะ นี่ค่ะ ก็อย่างที่คุณแม่บอกนะคะว่า <coughs> บ้านเราสองคนตายายนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่าแก่แล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะ ขอแค่อยู่ได้นะคะ แล้วก็มีอาชีพนะคะ มีที่เราให้อยู่ให้อบอุ่นอะค่ะไม่เปียกฝนไม่ตากแดดอะไรเงี้ยค่ะ กันฝนกันลมได้แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ก็ทำงานไป จ้องจ้องแจ้งแจ้งไปค่ะ อันไหน ที่ทำได้ก็ทำไปตามภาษาคนแก่เนาะ อันนี้ก็จะเป็น มุมหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ของพวกนี้นะคะที่ท่านผู้ชมเห็นอะที่เราทำโกดังพวกนี้ได้มาจาก ไม่ได้ซื้อเลยค่ะนะคะ 99% ไม่ได้ซื้อเลยค่ะ เพราะว่าได้มาจากบ้านหลังนู้นเนาะเราไปแกะไปรื้อมาแล้วก็เอามาทำค่ะ เห็นไหมคะมันก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็อยู่ได้แล้วนะคะ บ้านเราอ่ะถึงจะเล็กนะคะถึงจะเป็นสภาพไหนนะคะสำหรับความคิดเห็นของคุณแม่นะคะ คือเราต้องดูแลเรื่องความเป็นระเบียบนะคะความสะอาดอะไรเงี้ยเนาะถึงมันไม่ได้แบบ 100% แต่อย่างน้อยมันก็ควรที่จะเป็นระเบียบแล้วก็สะอาด เรียบร้อยอะไรเงี้ยสำหรับคุณแม่นะคิดแบบนี้ มองไปทางไหนมันก็ดูดี นะคะ อะไรเงี้ยค่ะน่าอยู่ เนาะ นะคะ ท่านผู้ชมรู้สึกคิดเห็นเป็นยังไงบ้างคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เนาะ ดูข้างบน นี่ เห็นไหมคะ เป็นโครงสร้างอยู่เลยค่ะ ด้านในนี้นะคะก็เปิด มันจะมีช่องลมอยู่ตรงนั้นนะคะที่เป็นตะข่ายมันก็เย็นเนาะ แล้วก็จะมีพัดลมแอร์ตัวเล็กตัวเดียวค่ะที่ใช้อยู่ เวลาเราอยู่ด้านในใช่ไหมคะเราก็เปิดพัดลมตัวนั้นตัวเดียว ก็อยู่ไป ร้อนบ้างเย็นบ้างนะคะก็ อยู่ไปค่ะท่านผู้ชมเนาะมีที่ให้เราอยู่ก็ดีแล้วค่ะ มีที่ให้เราใช้ชีวิตก็ดีแล้วนะคะ คุณแม่ก็เปิดประตูนะคะให้ลมมันเข้าแต่ก็ยังมีผ้าม่านปิดนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแดดมันเข้ามันก็จะยิ่งร้อนเนาะ นี่ก็จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ นั่งกินข้าวสองคนตายาย นี่ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าของสองตายายนะคะ คุณพ่อทำให้เมื่อวาน อันนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ง่ายๆนะคะ แล้ววันนี้ ก็ มีซิงค์ล้างจานแล้วค่ะแต่ในส่วนของ ที่ทำกับข้าวยังไม่มีนะคะก็ คิดเอาไว้ว่าถ้าสมมุติว่าฝนหยุดตก แห้งข้างนอกเนี่ยข้างนอกแห้งก็เราก็ทำกับข้าวข้างนอกเหมือนเดิมค่ะ นะคะแต่ว่ามันอาจจะมีในส่วนของห้องครัวด้านในเสริมบ้างนะคะ คุณพ่อก็จะทำโครงเหล็กขึ้นมาค่ะเอาเหล็กเก่าเนี่ยค่ะมาขึ้นโครงแล้วก็เอาไม้อัดมาวางแค่นี้ค่ะวางเตาแก๊สวางพวกเครื่องปรุงอะไรเงี้ยค่ะ เนาะ ง่ายๆค่ะ สองตายายนะคะไม่ใช่อะไรมากค่ะท่านผู้ชมก็แค่นี้แหละนะคะ นี่ก็คือในส่วนของที่อยู่ด้านในของเรานะคะก็อยากจะให้อัปเดตอยากจะอัปเดตให้กับท่านผู้ชมที่น่ารักแล้วก็ FC ที่น่ารักทุกๆคนนะคะได้เห็นเนาะ อะไรเงี้ยว่าเป็นยังไง อะไรเงี้ยนะคะที่อยู่ไปถึงไหนเผื่อทุกคนก็จะได้แบบใช้ชีวิตไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันได้ประสบการณ์อะไรเงี้ยค่ะเนาะเราเป็น กัลยาณมิตรกันเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะเนาะ โอเค เสียน้ำมันตอนแรกมามันดำมากเลยค่ะผู้ชมคุณแม่ถูทุกวันจนมันเริ่มเงาแผลบแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> โอเคนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นจุดนะคะ น้องขันห้านะคะ กินอาหารค่ะ มุมของเขา คุณแม่ก็ปัดกวาดตลอด เพราะว่ามันจะมีมดเนาะ เนี่ยค่ะ ซึ่งเขากินเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมานอนบนที่นอนแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่กินเสร็จเขาจะเลียเท้าทำความสะอาด คือ ขันห้าเนี่ยเขาจะไม่ออกไปไหนเลยค่ะท่านผู้ชม นอกจากว่าเขาแบบอยากจะทำธุระส่วนตัวเขาถึงออกไปอะไรเงี้ยออกไปเสร็จเขาก็จะเข้ามาอยู่นะคะ ในเนี้ยค่ะ นอนนะคะ ตรงเก้าอี้คุณแม่บ้างนะคะ หรือว่าหามุมนอนแถวนี้บ้างค่ะ นี่ นะคะ เขาจะไม่ออกไปอยู่ข้างนอกค่ะ เพราะว่าด้านนอกอย่างที่บอกเนาะมันแฉะแล้วก็มันมีน้ำขัง ปกติเขาไปอยู่ที่อะไรนะกระต๊อบยายอะที่อยู่เป็นสวนข้างบ้านนะคะ แต่ว่ากระต๊อบยายนะคะ เป็นเนี่ยมันน้ำท่วมอะค่ะ เขาก็เลยไม่ได้ไป ตอนนี้ก็เลยอยู่ติดบ้านเป็นพิเศษค่ะ 5-6 วันละ เห็นไหมคะ ขันห้าสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว อุ้ยทำหน้าหล่อ โอ้ ทำหน้าหล่อจังเลย โอ้ ไม่ค่อยได้เจอตัวลูกหรอกนะ ใช่ไหม อันแน่ ไม่รักลูกนะ ไม่รักลูกนะ วันนี้จะทำกรงให้อาตานะวันนี้กับ พ้นทุกข์นะ สวัสดีท่านผู้ชมกันแล้ว นะเป็นเด็กดี ขันห้าเป็นเด็กดีนะคะท่านผู้ชมเขาน่ารักมากๆเลย เขาไม่เคยแบบกวนใจหรือว่าอะไรใดๆเลยค่ะ เขามีโลกของเขาอะไรเงี้ย อดทนหน่อยนะลูก เดี๋ยวแม่กับพ่อแบบทำอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเหมือนเดิมเนาะ เราไปนอนป่ากัน ไปผจญภัยกันเนาะ นะอยากไปไหม รักลูกนะ รักลูกนะ อาตาอยู่ข้างนอกนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวคุณแม่กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณแม่จะออกไปถ่ายให้ดูนะคะ อาตากับพ้นทุกข์อยู่ข้างนอกค่ะ ให้ขันห้านอนตรงนี้แหละ คุณพ่อน่าจะมาละ นู่นมาแล้ว โอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะ ตัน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 
ชวา
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาไอ้นี่ออกกระเทียมออกก่อนท่านผู้ชมมากินข้าวด้วยกันจ้า นี่นะคะเมื่อกี้คุณแม่ก็ทำงานบ้านเสร็จแล้วนะคะจริงๆยังไม่เสร็จดีนะเพราะว่าต้องล้างจานนะคะแล้วก็เคลียร์ในส่วนของด้านหลังห้องครัวเนี่ยค่ะ แต่ว่าคุณพ่อนะคะไปข้างนอกกลับมาก่อนก็เลยต้องกินข้าวก่อนค่ะ
ข้าวมาตัก
มาโอเค
ถอดปลั๊กด้วยนะ
พ่อคุย ท่านผู้ชมไปก่อน
ครับ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมหน้าคุณพ่อกลมดิกเลย เพราะคุณพ่อ
โอ้
เพราะช่วงนี้คุณพ่อกินไข่เป็นประจำ
ร้อนร้อน
ทำให้หน้าคุณพ่อกลมอ้วนฉุเลยครับ
เพราะว่าช่วงนี้บ้านน้ำท่วม
ครับบ้านน้ำท่วมเมนูไข่อย่างเดียวครับ <laughs> โอ้ยชอบใจ
แต่พ่อแต่ว่าจริงนะบางคนทักว่าพ่อผอมลงแต่จริงๆพ่อก็ผอมลงจริงนะมันทำงานหนักอะเนาะพ่อเนาะ
นะ
หนูก็สงสารพ่อเหมือนกันนะ
บางครั้งพ่อก็ไม่ได้กินข้าวนี่เนี่ยข้าวเช้าอ่ะ
ท่านผู้ชมคุณพ่อผอมลงจริงนะคุณแม่ก็รู้สึกเหมือนกันมันคุณพ่อทำงานเยอะจริงๆทุกคนไม่ได้แบบว่าใดๆเลยนะ <laughs> จริงทำอะไรวันหนึ่งหลายอย่างนะ คุณแม่นะคะแบบว่ายังไม่ได้เท่าคุณพ่อเลยได้แบบสมมุติ 10% คุณแม่ได้คุณพ่อ 1% อ่ะ อย่างเงี้ย หนูกินนิดเดียว อ่ะพ่อช้อนเลยพ่อรีวิวหน่อยมีไข่แล้วมีอะไรอีก
อันนี้มีน้ำพริกครับ เพื่อนส่งมาให้ครับ แล้วก็อันนี้ไข่ครับไข่
อันนี้เป็นน้ำพริกแจ่วบองนะคะเป็นคุณแม่ชอบน้ำพริกมากเลยท่านผู้ชมคือแค่มีน้ำพริกก็มีชีวิตรอดได้แล้วค่ะ
คั่ว ครับ
มากินข้าวด้วยกัน
มากินข้าวด้วยกันครับ ตอนบ่ายๆพ่อจะเก็บผักมาเตรียมไว้ จะลวกกับน้ำพริก
โอเค
ตอนเย็น
ค่ะ มากินข้าวเช้าด้วยกันนะคะทุกคนกินข้าวเช้ากันหรือยังไม่รู้ น้ำพริกแจ่วบอง
ช่วงนี้ไม่ต้องแปลกนะครับว่าพ่อดำไปนะครับพ่อตากแดด
ใช่ดำหน้าดำเพราะคุณพ่อแบบว่าตากแดดคือแดดหลังฝนตกอ่ะเอ้ยแดดหลังฝนตกมันเป็นยังไงพ่อมันแรงเนาะ
แดดแรงครับแดดร้อนครับ เนี่ยว่าว่างก็จะเข้าไปทำความสะอาด หญ้าในนู่นอ่ะ
ท่านผู้ชมคุณแม่นะซีเรียสมากเลยคุณพ่อนะขอคุณแม่เข้าไปในสวนอ่ะตรงสระน้ำอ่ะตรงกลางอ่ะเพื่อที่จะเอาไปฟันหญ้าไปฟันอะไรเงี้ย
ตรงนั้นพื้นที่ตรง
เดี๋ยวพ่อหนูพูดให้จบก่อนหนูจะฟ้องท่านผู้ชมคือคุณพ่อคุณแม่ซีเรียสนะคุณพ่อเขาพยายามขอคุณแม่ว่า
ครับ
เขาจะเข้าไปตรงสระน้ำที่อยู่กลางสวนใช่ไหมอะไรเงี้ยไปฟันหญ้าไปฟันอะไรเพราะว่าคุณพ่อจะเอามะละกอไปปลูกเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยน้ำขังมะละกอมันตายไป20กว่าต้น
30 กว่าต้นแล้ว
โอ้30กว่าต้นอ่ะท่านผู้ชมลองคิดดูแล้วเสร็จปุ๊บทีนี้น้ำมันก็ยังท่วมนะคะแล้วก็มันมีงูจงอางอ่ะที่บอกอ่ะนะเดี๋ยวพ่อฟังอย่าเพิ่ง ย้อนหนูมานะเพราะว่าเดี๋ยวก่อนขอคุยกับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก่อน แล้วทีนี้คุณแม่ก็กลัวใช่ไหมว่างูจงอางมันไม่เหมือนงูเห่าทั่วไปอะไรเงี้ย ก็กลัวว่าพ่อจะได้รับอันตรายอะไรเงี้ย คุณแม่ก็คิดว่าจะทำยังไงดีนะคุณพ่อก็จะดื้อดึงจะไปตรงนั้นให้ได้อะไรเงี้ยไม่กลัวอะไรเงี้ย แล้วเงี้ยเมื่อเช้าลุงเข้ามาบอกว่าไงอะพ่อเล่าดิว่ามีงูจงอางใช่ไหมพ่อพูดเลย
เขาพูดอยู่ ประจำนะลุงข้างสวน
ใช่ลุงข้างสวนเนี่ยเขาก็พูดประจำว่ามันมีงูจงอางจริงๆคุณแม่ไม่รู้ว่ามันมีแม่มันที่เห็นคือแม่คือหรือสามีมันหรือว่าลูกมันยังไงถ้ามีแม่มีสามีมันก็ต้องมีลูกใช่ไหมแล้วรังมันก็ต้องอยู่ตรงนั้นคือตอนนี้คุณแม่กำลังคิดว่าเราจะจ้างให้คนอื่นมาแบบ ทำความสะอาดดีไหมมา
ไม่ได้ไม่ได้ มันเราไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นแม่
ไม่ใช่พ่อ
ต้องออกแรงเอง
แต่เราก็ต้องใช้เวลาที่พ่อหนูถามว่าพ่อจะเอาชีวิตไปเสี่ยงทำไม เพราะว่ามันเดี๋ยว
ฟังนะ
พ่อเดี๋ยวท่านผู้ชมบอกว่าเราเถียงกันหน้าไลฟ์คือเราเถียงกันไม่ใช่ทะเลาะกันนะคะท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะ เพราะว่าเราพูดกันเพราะหาข้อสรุปไง คุณแม่คิดว่าเราจ้างเขาดีกว่านะคะอย่างเครื่องตัดหญ้าตอนเนี้ยเราก็ยัง หาทุนอีกหน่อยหนึ่งเพื่อจะไปซื้อนะคะ ตอนนี้มีแล้ว 1,000 ใช่ไหม
มีพันกว่า แล้วก็ถ้าเราไปซื้อเครื่องพันกว่าบาทเนี่ยมันอยู่ไม่นาน
แต่คุณแม่คิดว่าคุณพ่อไปคนเดียวมันอันตรายเพราะงูจงอางท่านผู้ชมมันเป็นรังของมันหรือเปล่าไม่รู้ คุณแม่ก็เลยขอคุณพ่อว่า ขอเวลาหนูคิดนิดนึงได้ไหมเผื่อจะมีอะไร save คุณพ่อบ้างอะไรเงี้ยคุณผู้ชมเข้าใจไหม ทุกคนช่วยดุคุณพ่อให้คุณแม่หน่อยนะ นี่เห็นไหมหู หาพวกแล้ว
แม่รู้ไหม
เงียบเลยพ่อพอเงียบไม่ต้องรู้แล้วสรุปแล้วไม่ต้อง
พ่อจะไปตลาด
ไปทำอะไร
ไปซื้อหน้ากาก
ทำไม
งูจงอางมาพ่อจะหลอกมันเลย
โอ้เอาหนอนให้ได้ก่อนเถอะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเนี่ยคือปัญหาที่คุณแม่แบบว่าวิตกอยู่ตอนเนี้ยเรื่องเนี้ย เรื่องอื่นยังพอแบบสบายสบายแต่ตอนนี้น้ำก็ยังขังเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ เมื่อวานก็ขอคุณแม่อีกจะไปคุณแม่นะพ่ออย่างอยู่ในน้ำอ่ะพ่อดิ้นอ่ะ มันงูอ่ะ น่ะ ฮะเนาะดิ้นตรงเนี้ย
ปูปูปู มีปูด้วย สงสัยปู
พูดว่างูเดินงูกินกบ นะให้ท่านผู้ชมดูก่อน
งูอะไรไม่รู้
สรุปอะไรพ่อ
นี่ไงงู
นั่นเห็นไหมท่านผู้ชมคุณแม่พูดอะไรแล้วคุณพ่อเขาไม่ค่อยฟัง
นี่ไง อยู่ในน้ำไง นั่นไง
ท่านผู้ชมเห็นไหมงูเนี่ยงูอะไรไม่รู้เนี่ย คุณแม่ไม่ได้พูดเล่นเนี่ยท่านผู้ชมดู
แถวนี้งูเยอะนะดูดิ
งูเยอะค่ะดู เนี่ยเห็นตรงมือคุณแม่ไหมเดี๋ยวมืออยู่ไหนเนี่ยคืองูมันเนี่ยกำลังเลื้อยมาเห็นไหม
พ่อว่า พ่อจะไปซื้อรองเท้าบูทยาวๆอ่ะ
แล้วเขาจะเข้าไปในสวนนะท่านผู้ชมแล้วเขาจะเดินเข้าไปน้ำก็ขัง งูก็เยอะ คุณแม่เนี่ยปวดหัวนะท่านผู้ชมถ้าเขาไม่ใช่สามีคุณแม่นะคุณแม่ไม่บ่นนะคะ ขยันมันก็ต้องขยันโอเคแต่ว่ามันอย่าประมาทไหมล่ะท่านผู้ชมว่าไหม เนาะอย่างเงี้ยเราเจองูเห็นไหม แล้วมันจะเดินเข้าบ้านเราไหมพ่อ
ไม่รู้หายไปไหนแล้วไม่รู้
เนี่ยมันอยู่ในเนี่ยแหละท่านผู้ชมดูเนี่ยขอบเนี่ยวันนี้คุณพ่อจะอุดนะคะนี่ ใช้ปูนอุดนะคะ เนี่ยตรงข้างในมันเป็นโพรงเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเห็นกับตาเลยเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมบอกแล้ว พอไปกินข้าวต่อแล้วแล้วก็นั่งมองมันด้วยเผื่อมันเลยเข้าไปเพราะมันคืองูอะไรอะมะ
งูน้ำงูอะไรไม่รู้เนี่ย
แต่ไม่ใช่งูน้ำหรอกแต่งูเห่ามันไม่เดินไหม ครับพ่อ
งูเห่าไม่มาอย่างนี้
เหรอ เนี่ยค่ะ มากินข้าวต่อค่ะท่านผู้ชมแล้วนั่งมองงูไปด้วยเผื่อมันเข้าบ้าน อ่ะนะท่านผู้ชมเป็นยังไงเห็นไหมเห็นงูไหมเมื่อกี้ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเรื่องมันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ที่
แล้วลองพ่อเงียบก่อนค่ะ ท่านผู้ชมขอโทษนะ กราบขอโทษท่านผู้ชมจริงๆอ่ะคือคุณแม่มีสามีคนเดียวอ่ะ แล้วก็ในป่ามันรกแล้วมันน้ำท่วมแล้วเนี่ยอย่างที่เห็นอ่ะ คุณพ่อก็จะดึงเข้าไปอย่างนั้นอ่ะมะละกอจะปลูกตอนไหนก็ว่ากันก็ได้ไม่ได้ห้าม คุณแม่ก็ชอบอยู่แล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้มันนะพ่อเห็นไหมมันน่ะมันเลื้อยไหนเห็นไหม มันไม่ยอมไปไหนอ่ะน่ะดูมือหนูพ่อน่ะเห็นไหม เนี่ย แต่เราไม่ตีไม่อะไรนะท่านผู้ชมให้มันเลื้อยเข้าไปในป่านู่น นะคะ เนี่ย ดูสีหน้าคุณแม่สิท่านผู้ชมกังวลอ่ะ เนี่ย
ตัวไม่ใหญ่แม่
เดี๋ยวท่องคาถาก่อนจริงหนูก็ท่องคาถาทุกวันแหละ สาธุพุทธังกำแพงแก้วธัมมังกำแพงแก้วสังฆังกำแพงแก้วขอรับบารมีพระตถาคตบารมีครูบาอาจารย์ต่างๆเป็นดังกำแพงแก้วครอบ โกดังนี้ไว้ครอบสถานที่ นี้ไว้ให้ปลอดภัย ทั้งคนอยู่อาศัยและน้องหมาน้องแมวอย่าได้มีพยานอันตรายใดๆทั้งปวงด้วยเถิด ขอให้สรรพสิ่งต่างๆที่เป็นสัตว์มีพิษต่างๆก็ อย่าได้มาก้ำกายอย่าได้มาเข้ามาทำร้าย ข้าพเจ้า แล้วก็สามีของข้าพเจ้าและน้องหมาน้องแมว ให้เกิดอันตรายด้วยเถิดสาธุ ท่านผู้ชมดูดิ ขนลุกเลยอ่ะ เมื่อกี้พ่อจะพูดอะไรอนุญาตให้พูดแล้ว
ลืมไปอีกแล้วอ่ะ
<laughs> คุณแม่อาจจะพูดความวิตกกังวลให้ท่านผู้ชมฟังท่านผู้ชมจะได้เป็นพยานแล้วก็จะได้ เนี่ย FC ทักแชท Messenger มาเลยเด้อ แอดนะ747 FCG RR นะเข้ามาเลยคุณพ่อเขาเป็นคนรับข้อความหมดเลยเข้ามาเตือนเขาเลยเนี่ยบางทีเขาไม่ฟังคุณแม่หรอก นะ เผื่อเขาจะฟังใน FC นะ แอดนะคะ 747 FCG WR ค่ะ
พ่อมะละกอพ่อรากมันยาวแล้วไง ถ้าไม่รีบปลูกอ่ะ
เอา
สงสารมันอ่ะ
พ่อต้องคิดด้วยหลักเหตุผลสิ
แล้ว ถ้าเราไปจ้างเขามาช่วยตัดใช่ไหม จ้างเขามาตัดอ่ะ เราก็เป็นห่วงเขา คนอื่นอ่ะ
เอาหนูก็เป็นห่วงพ่อเหมือนกันมันก็ พ่อฟังนะ
อืม
อย่างน้อยอ่ะพ่อจะไปกับเขาใช่ไหม หมายถึงจ้างคนมาอยู่เป็นเพื่อนไม่ใช่พ่อไปคนเดียวโดดๆ
อ่า
<coughs> เนี่ยแต่พูดกับพ่อมัน ฟีลลิ่งมันขึ้นอ่ะเดี๋ยวข้าวติดคอหนูอ่ะหนูก็ตายก่อนอีกอ่ะ เนี่ยไม่รู้อ่ะให้ FC add ไลน์มาเลย @747 FCG WR มาจัดการพ่อเลย เห็นไหม
อืม ต้องไปตัดเกลี้ยง
พอ ก็รอให้น้ำมันแห้งให้มันสักพักก่อนมาได้กะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะหนูถามเถอะ เดี๋ยวถ้าเผลอนะแบกจอบไปนู่นแล้วท่านผู้ชมหายแวบ หายไป 2-3 ชั่วโมงอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ พ่อจะทำอะไรพ่อบอกท่านผู้ชมแม่ทำหน้าอย่างเงี้ย <laughs>
หืม
พ่อบอกเลย กินข้าวเสร็จพ่อจะทำอะไร
ข้าวเสร็จเหรอ พ่อเขาจะอุดเนี่ย
มันต้องอุดค่ะท่านผู้ชม
พ่อมีซิลิโคนอยู่หลอดนึง เอาซิลิโคนอุดฝั่งนี้ที่มันเป็นพลาสติกเนี่ย
ไม่ใช้ปูน
แล้วปูนอุดฝั่งนู้นเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยกับพลาสติกมันจะยึดกัน ปูนก็ใช้ปูน
จำเป็นมากค่ะท่านผู้ชมตอนนี้คือภารกิจเร่งด่วนจำเป็นมากก็คือการอุดตามช่องเพราะว่าเราทำโกดังขึ้นมาไอ้ตรงด้านข้างใช่ไหมคะมัน รูเยอะเลยค่ะรูทั้งรอบเลยค่ะคุณแม่ก็กลัวว่า กลางคืนมาเนี่ยอย่างที่เราเห็นงูเมื่อกี้มันจะเข้าบ้านนะคะ ดีไม่ดีมันขึ้นไปนอนกับเรา ทุกอย่างค่ะงูอ่ะทุกอย่างเลยค่ะงูเหลือมงูอะไรอีกนะพ่อ งูเห่า
ตอนนี้มีงูเหลือม
งูเหลือม
แต่แล้วงูเหลือมจะมีทางนู้นน่ะทางโซนน่าน ตรงนี้ไม่ค่อยมี
ชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่ที่เขาอยู่ที่นี่ประจำเขาก็ มาคุยกับพ่อเมื่อเช้าเขาก็มาคุยระวังเด้อระวังเด้อ พ่อก็จะไปสวนจะไปบ่อไปปลูกมะละกอไปทาง บอกให้ใจเย็นๆ
ตอนแรกพ่อคิดว่า เมื่อวานแดดดีนะ มันเริ่มแห้งแล้วพ่อว่าแม่พ่อขอไปหน่อยได้ไหม
แล้วหนูทำไง
จะไปทำไม รู้ไหม พ่อจะไปตัดหญ้าให้เกรียนเลย พ่อมีมีดอะ มีดแล้วพ่อก็จะไปดายหญ้าค่อยๆดายหญ้าไปดายหญ้าไป มันก็นู่นใช้เวลาเป็น3-4 วันนั่นแหละคนเดียวอะ
เห็นไหม
<coughs> แล้วก็ พ่อดายไปสักครึ่งหนึ่งพ่อก็จะได้ดายไปสักหน่อยพ่อก็จะเอามะละกอไปลงรถตามตูดเลยอย่างเงี้ย
คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ประเด็นว่าคือตอนนี้น้ำท่วมให้ใจเย็นๆก่อนอะไรเงี้ยค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวหาผู้ช่วยมาว่าไป อย่างนี้ จิ้งจกทักอ่ะยังมีคนฟังอ่ะพ่อ
หืม
นี่คนทักทำไมพ่อไม่ฟัง
ก็แม่ไม่มีหางอ่ะ
ก็บอกว่าแล้วไงว่าคนทักทำไมไม่ฟัง ไม่ใช่จิ้งจกนะหมายถึงว่าจิ้งจกทักทำไมไม่ฟังเอ้ยยังฟังทำไมคนทักไม่ฟัง เนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชม ก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละนะคะ ตอนนี้ก็ งูนะคะก็ยังอยู่ในน้ำอยู่ค่ะ
พ่ออิ่ม
โอเคนะคะเดี๋ยว คลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณพ่อจะใช้ปูนใช้ซิลิโคนนะคะอุดรอบๆเนี่ยนะคะป้องกันสัตว์มีพิษเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวคุณแม่จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องแค่นี้ก่อนนะคะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะปลอดภัยจากพยานอันตรายใดๆทั้งปวงนะคะดูแลตัวเองด้วยนะโอเคเราก็จะดูแลตัวเองเช่นกันนะคะ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับชีวิตใหม่ของเราสองคนตายายนะคะมาดูแล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะมาดูกันว่าชีวิตของเรานะคะจะวุ่นวายหรือว่าจะเป็นแบบไหนนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายรักทุกคนนะดูแลตัวเองัด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายคร บ ขอให้มีความสุขทุกคืนวันครับ
ใช่ดูแลตัวเองด้วยนะคะคุณพ่อ
ครับดูแลตัวเองด้วยนะครับท่านผู้ชม
โอเคเดี๋ยวคุณแม่ก็จะล้างจานค่ะโอเคค่ะบ๊ายบาย